กราบสวัสดีด้วยนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในขุดมีมอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 14 ซีซั่น2นะครับเดี๋ยว EP หน้าจะมีอะไรพิเศษพิเศษบอกนะครับนะและ EP หน้าเนี่ยผมจะจัดตักจัดเต็มเลยนะครับเอาให้ท่านผู้ชมอ่ะนะ EP หน้านะครับนะเป็น EP พิเศษซะด้วยนะจัดหนักจัดเต็มนะครับ30 นาทีอ่ะ ไม่รู้ว่าจะถึงเปล่านะครับใน EP หน้านะครับ <laughs> แต่ EP นี้นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่อยากดูมีมนะครับก็ลิงก์ Discord ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
Hello. Greetings. Donuts. This should help. No, please! Ah! Ah! Ah!
ร้านรับเติม Robux ระบบ VIP เลท7ถ้าใครไม่สะดวกใช้ VIP Server ก็มีระบบ ID Pass ด้วยนะครับ และยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King สังกะสี Anime Fighter Simulator และที่สำคัญมี toy code ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ เพื่อความเกลือ และบริการเติมเพชร All Star ชินโดไลฟ์สำหรับใครที่อยากใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเค ไปดูมีมกันเลยดีกว่านะครับนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
Boy, what the hell, boy?
โอ้โห Valorant Max ว่ะของจริงของจริง อันนี้ทุกคนก็รู้นะครับว่าที่เว้นช่องว่างเนี่ยจะให้เขียนอะไรมั่งนะครับ ก็จะมีตัว I ตัว N นะครับ แล้วก็ตัว J นะครับนะนินจานั่นเองนะครับ คือใครไม่รู้ก็แบบไงก็นะ ต้องรู้กันแล้วแหละ แล้วอะไรเนี่ย Backroom ประเทศไหนวะนะ เอ้ย อยากไปอยู่ว่ะ ไปเที่ยวสักครั้งอยากไปเที่ยวสักครั้ง Backroom แบบเนี้ย เฮ้ย ตูดฟลอเรนติโน่
はい、I love you. Please suck my さっき言った言葉。
ฮ่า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 เอ้ย เอ้ยโย warp ไม่มี warp เลยเหรอ warp POV เมื่อ skin เนซึโกะเข้าบีไลท์โอ้โหคิดง่ายอ๋อไปแล้วอีกคน ใจร้าวมันกลายเป็นใจเกเรเลยทีเดียว ผมรอด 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 โอ้โห OMG คีเวตโบบูสโบบักส์อะไรก็แล้วแต่
Oh man, it's gonna be okay.
แฟดแสงเข้าตานะครับ แบบนี้คุณต้องมีแว่นออฟตัดนะครับนะช่วยรักษาสายตาคุณจากแสงอันตรายจากหน้าจอของคุณได้นะครับนะใช้โค้ด LAZLO ส่วนลด100 บาทนะครับ และที่สำคัญลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับสำหรับออฟตัด
The hell you think you're doing, buddy? Well, what do we have here? Oh.
โอ้ ขี้เบ็ดอีกอะ โอ้โห90 นาทีอย่าบอกนะ โอ้โหนี่มันหนังบีมูวี่ทั้งเรื่องเลยนี่หว่า เอ้ยนี่มันผมนี่หว่าเดี๋ยวผมให้ดู นี่ คุณแม่อ๋อจะแตกละ ดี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 ถือว่าสร้างสรรค์ เอ้า ติดเหลืองวะเนี่ยอาจจะติดเหลืองนะเนี่ยร้านนี้สะอาดแมลงสาบอาบน้ำทุกตัว ก็ดีก็ดีอย่างน้อยก็อาบน้ำนะ spoil Roblox จบภายใน 10 วินาที เครื่องนี้ทำได้ทุกอย่างตัดต่อ render เล่นเกมไม่สนใจครับเล่น FiveM ได้เท่าไหร่ครับพี่ FiveM GTA หนุกขนาดนั้นเลยเหรอไม่เคยลองนะ ถ้าใครสำหรับใครที่เคยเล่น FiveM GTA นะครับก็บอกมาได้นะครับว่า สนุกขนาดไหนนะครับผมจะได้ลองเล่นดูนะครับอ๋อ นี่มันหยินและอย่างที่แท้ถูตูดแม่กับไข่แมวว้าว อะไรวะนะ แมน ว้าว เป็นปราสาทที่สวยที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมันเลยนะเนี่ย สักตัวเอามาเลี้ยง Yes sir Yes sir Yes sir อ้าว Yes sir
นิสัยแย่มากค่ะ ขอด่าคำหนึ่งนะคะ
อ๋อไม่ผมไม่ให้ด่า ซาสึเกะกับนารูโตะ โจราเอมอนโอ้โห เวอร์ชันอะไรวะเนี่ย พร้อมมาครับ <laughs> เฮ้ย ก็โอเคก็ดูดี ตั้งแต่เนยรู้จักคำข้าวสักคำก็ไม่หิว <laughs> โอ้ ไอ้ โอ้ว้าวว้าว เฮ้ย ตอนแบบอารมณ์แบบปวดแบนปวดแบน <laughs> แม่เอาไปเปย์ผู้ชายหมดแล้ว เอ้ย what the fuck ของอร่อยที่สุดก็คือ ภาษีประชาชน ประมาณนี้ปะร้องเพลงประมาณนี้ ก้าวแรกโดนใจก้าวต่อไปโดนเซ็กตูดนั่นโอ้โห เฮ้ยโอ้โห โดนแอบถ่ายนิสัยไม่ดีเลยนะครับคนที่ซ่อนกล้องอ่ะไม่ดีเลยนะครับนะ แล้วทำไมมีอะไรเล่นมันเยอะจังวะ เราบอกสมัยก่อนนะ ทำเด็กขึ้นมาแล้วก็ขาย The Original เลยนะโอ้เดนิเอลเกมเมอร์บอยโอ้ของจริงของจริง ถ้าคุณรู้จักเขาคนนี้ไม่ใช่เด็กเลยนะโนพีผมจำได้แม่นเลย ตอนที่ YouTube เนี่ยยังเป็นแบบปกตินะยังไม่แบบอ่อนน้อมนุ่มนิ่มปัญญาอ่อนเหมือนสมัยนี้นะครับนะตอนที่ YouTube สมัยก่อนนะครับก็คือแบบยังไงแบบไม่ว่าคุณจะพูดคำหยาบนู่นนั่นนี่คุณก็ไม่ติดเหลืองคุณก็ยังทำรายได้ได้นะครับคลิปคุณจะเขียวนะครับนะแต่สมัยนี้นะครับคำหยาบเกิน10คำครับ YouTube ก็จะแบบเล็งก็มึงโดนมึงโดนมึงโดนแน่ๆเลยไอ้นี่
Oh, I know lots of things.
โอ้ว้าว Top 5 Moment โต
Top 5 momentos. Número 1 Bob Esponja montando motocicleta ATV.
ไอ้นี่โอ้นี่มันเช็ดโพส
Sous la nuit,
เอ้ย
he don't say fake mahola di abu da bu da so yeah too slow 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 slow. Sous la nuit, he don't say fake mahola di abu da bu da so yeah too slow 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 slow.
What the fuck
ขออนุญาตไม่คุยกับคนที่บินไม่ได้นะครับ
ว้าวส่งพระเจริญโอ้โห น้องก็รักพ่อใช่ไหมครับ <laughs> กูเห็นคอนเทนต์แบบนี้เต็ม TikTok เลย เมื่อแม่ลืมให้เงินไปโรงเรียนทำไมอ่ะก็เคยเป็นอยู่นะมีใครเคยเป็นบ้างอ่ะ
ขอขยะกินหน่อยครับ ขอขยะกินหน่อยครับ
โอ้มันก็ไม่ขนาดนั้น โอเคนะครับสำหรับขุดมีมใน EP นี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเอาล่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้ะ